แล้วงี้มันทำงานยังไงคะพี่เหมียว
มันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย แบบออกกำลังเหมือนออกกำลังกายอ่ะกล้ามเนื้อแบบยืดหยุ่นกระชับ แป๊บหนึ่ง
โอเคค่ะเราก็จะเริ่มจับเวลาด้วยหลังจากที่ทาเสร็จ
เห็นผลภายในกี่นาทีคะพี่เหมียว
แล้วแต่ รู้สึกไหมคะ
มันตึ๊บๆไหมคะระหว่างทา
ตึบนิดนึงครับ
ตึงๆเหรอคะ
แล้วก็มันจะเหมือนกับ แสง
1 นาทีผ่านไป
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ยุบยังคะยุบยังคะ
เห็นไหมคะ
เริ่มยุบ
ยุบแล้วค่ะเริ่ม
โอ้
ละ
ยุบ
ยค่ะ
ยุบแล้ว
เริ่ม
แล้วค่ะ
ยุบแล้วยุบ
ยุบละ
เป็นไงคะ
แล้ว
เยี่ยมมากเลยอ่ะ
รัดมากขึ้นมาก
รู้สึกมันรัดมันเหมือนแบบตึงๆเหมือนแบบนั่นใช่ไหมคะ
ใช่
ตัวนี้เรียกว่าอะไรนะคะพี่เหมียว
Ageless ค่ะตัวใหม่ของเจเนส
แค่1 นาที
เห็นกันจัดๆเลย
หน้าดูเด็กขึ้น
ยุบแล้ว
ยุบแล้วนะคะ
ยุบค่ะ
เด็กไปครึ่งนึงเลยเห็นไหมคะ
ดูอ่อนเยาว์ลงทันที
ดูเด็กไปครึ่งนึงเลยนะคะ
อันนี้แล้วแต่แต่ละบุคคลจะใช้เวลาไม่เท่ากัน
ค่ะสภาพใต้ตาแต่ละคนไม่เหมือนกันเวลาก็ตามสภาพ ย้อนวัยขึ้นมาทันที
ปกติถุงใต้ตาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบดูแลยากมาก
ถูกต้องค่ะ
เครื่องสำอางอะไรในท้องตลาดยังไม่มีที่
มันไม่สามารถทำได้
หายไปเลย
ทำอะไรนะ
หายไปเลย หายแล้ว
โอ้ยเด็กเด็กขึ้นเลยอ่ะ
อ่ะ ถุงใต้ตา เป็นส่วนที่ยากขนาดส่วนยากๆยังได้ที่อื่น
ก็สามารถใช้ได้ด้วย
ต้องค่ะ after นะคะ
พี่เหมียวใจร้ายนะ
มันแบบ